ยิ่งทางตรงยิ่งยิ่งน่าจะโดนเลยอ่ะ
ใช่โดนโดนโดนตะกี้ก็แบบบี้มาเลยอะ อยู่ซอยลุงน้ำมันอยู่ซอยลุงน้ำอยู่ซอยลุงน้ำกูตามอยู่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  ยังเลี้ยวเลี้ยวซอยลุงตัดผ่านไปเนี่ยเฉลิมรีบอไทยรีบอรีบอไทย
ไปไปไปผ่านหน้าร้านเออหน้าร้านรถมาหนึ่งแล้ว
ร้านร้านรถมาหนึ่ง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปในซอยลุงเอาไม่ใช่
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ไม่หลุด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 
เว้ย
ตามอยู่ตามอยู่
ต้องเอาค่าเลี้ยวค่าเลี้ยวปกติอ่ะกูอยากได้เทสลาที่แม่งเลี้ยวปกติมากเลยอ่ะ มันมีใครจูนค่าเลี้ยวปกติปะ
ฮะ ก็เป็นคันที่โดนรีของวัวไงปกติ
เลี้ยวปกติอะเหรอ
อ่า แต่มันหายไปแล้ว <laughs> อันนั้นไม่ได้จูนเพิ่ม
ตอนเนี้ย
แต่ได้ default ค่า default
แต่ตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยกูกำลังงงว่าคือกูอ่ะไม่ได้ใส่ความเร็วไปสุดเลยเว้ย มันต้องใส่สุดมันถึงจะแรงกว่านี้เหรอ
ไม่ต้องใส่สูตรกูก็ไม่ได้ใส่สูตรคันของบังเนี่ย
ใช่เหรอมันต้องมีค่า
ใช่ครับลุง
point หนึ่งอ่ะที่มันทำให้ความเร็วขึ้นมาขนาดเนี้ย
นั่นสิพอยไหนอะ
กูก็อยากรู้นี่ไงเฮียมึงต้องถ่ายรูปมาให้กูให้ได้อ่ะถ้ากูกูสามารถรู้ได้เลยถ้ามึงถ่ายรูปมา
เดี๋ยวเราก็รวยในอนาคตอะลุงเดี๋ยวเราค่อยมาถลุงกันโอเคไหม
เออ
อีกกล่องหนึ่งได้ป่ะบัง
ได้ได้ครับ
ว่าสีมันสีมันสีจำสูตรได้ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
จำสูตรได้ถ้าจูนเองอะจูนได้มันปรับว่าปรับอะแดปบางรถอะรถทุกคันนะไม่เหมือนกัน
เออ ไม่เขาเขาอยากเห็นเขาอยากเห็นใช่ไหมล่ะแล้วก็เอากล่องจูนแค่ไปแคปสูตรให้เขาดู
อืม โอเคไม่เป็นโอทำไม่เป็นหนูว่ามันไม่มีปุ่ม print screen ไง
เอออ๋ออ๋อ
ไม่รู้จะแคปยังไง
แคปหมูอ่ะ
เนี่ย
หมูอ่ะได้อยู่
<laughs> กูหายผ่าน เขานำกับเราได้ไงวะ บางเขานำเราได้ไงวะ นั่นดิว่าเขานำเราได้ไงวะ
<laughs>
ยิงยางดิยิงยางดิ
บางนั่งยิ้มเลยอ่ะ
ยิงยางดิลงยิงยางดิปกตินะนำไม่ได้นะจะโดนยิงยางละ
ไม่ยอมไม่ยอมไงปกติไม่ยอมไงไอแตกแล้ว
เออไม่ยอม เลี้ยวคว่ำแล้ว แต่นี่ไม่มีปืน ก็ไม่ไม่คือ เราก็กลัวว่ามันใหญ่นี่ไงนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ไงเราก็เลยแบบอยากจะถ่าย
หาสูตรให้ได้เลยอ่ะ
เขาจะสุดนะก็บอกไปแล้วนะเขาว่าจูนมาเยอะกว่าอ้วอีกนะ
อืม
เขาว่าน่าจะรู้แล้วถ้าอ้วอธิบายไปอ่ะแต่ทำไมเขาถึงบอกว่า
อืม อืม
ขาดนู่นขาดนี่ไม่เข้าใจ
อ๋อ
ตอนนี้อัวก็บอกว่าเออมันไม่ขาดนะเหลือ
สงสัยขี้สงสัยไงคนแก่อ่ะ
เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นเออเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็จูนมาดิมันก็ได้สองห้านะถ้านั่งคนเดียวอ่ะ ยังไงก็สองห้า
เต๋มึงถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยดิวะไอ้สัตว์
นะถือว่าว่าอ่ะเอา
กด เอฟ สิบสอง เอฟ สิบสอง แล้วก็ฝากรูป
โอ้ยลำบากเลยไม่เอางี้โอ้ถ่ายมือถือเลยส่ง
ไม่เฮียนี้มันกล่องสามล้านนะเว้ย
ไม่เป็นไรเออก็เราจะถ่ายรูป oc ไปเลย
มือถือถ่ายเลยอย่างนั้นอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าส่งให้เพื่อนดู เห็นไหมล่ะ
ลุงเรียกอะไรครับ
อ่ะให้ตีก่อนเลย หวยสองกล่องไอ้เหี้ย
กูก็อธิบายลุงอะเข้าใจสุดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวว่า
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เด็กอู่ผมเลยเนี่ย
ปลดล็อกกันหน่อยดิ
คันไหนเปิดคันไหน
อ่ะ
เมียคนคนไหนรับเพชรฟ้านะ
เนี่ย มันยากตรงไหนวะไอ้สัตว์ เนี่ยลุงค่ามันปกติจัดเลยมันก็ทำได้นี่ อ่ะ
อะไรครับปกติ
ค่าปกติจัดเลย หมายถึงว่าค่ามันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย มันเป็นสูตรอะไรพวกนี้พี่มองว่ามันก็ปกติปะวะมันก็ไม่จำเป็นต้องแบบส่ง
เกี่ยวกับล้อเปล่าวะ
หลายหลายคนก็ทำแบบนี้หรือเปล่าวะ
คงไม่น่าใช่กับล้อ
รถไว้คนนึงเฝ้ารถไว้คน
เออเออเดี๋ยว
อันนี้ดอกมึงเฝ้าไว้เดี๋ยวกูค้าไปเดี๋ยวกูค้าไป
พี่ได้ครับ
จองแล้วพันใบ ทักมาจองแล้วพันใบ
ส่งมาที่ไหนส่งมาที่ไหน
ส่งไปแล้ว
เดี๋ยวนะเอาดีๆแบบนี้จริงเหรอ
จริงๆมันก็ขับได้ปกติว่าขับแบบเนี้ย
เอาดีๆเอากลับมากูรู้ละ
เออ
เยี่ยวดี
ว่าขับแบบนี้นะ
ใช่เหรอ
ใช่บังก็ขับแบบนี้ บังขับได้ยังเทสลาขับเสียยัง
โอ้ย
ได้แล้วขับได้แล้ว
โอ้ยจ้า
มึงไปเอาข้างนี้
ไงพี่
เดี๋ยวเราไปลองใหม่กูไปลองไปเปลี่ยนล้อก่อน
อะไรนะ
ไม่ใช่เกี่ยวที่ล้อหรอกไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจ้งใบแอดมินแป๊บนึง
อะ อะไรอ่ะ เอาแจ้งใบทำไม
ก็ส่ง oc มาไง
เอาก็ให้ดูเอา ไม่ก็ให้ดูมันเป็นสูตรอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นสูตรอย่างนี้อยู่แล้วจะไปส่งในนี้
ไม่
เชื่อเหอะ
มันก็ต้องใบไง
ไม่ไม่คนทั้งทั้งประเทศเนี่ยไม่มีทางที่จะแบบแหมไม่มีพูดไม่มีส่งรูปแบบนี้ให้ดูไม่มีทางล่ะ แค่เราเอามาพูดต่อไอ้หน้ากล้องเฉยๆโอ้กูโดนใบ
ไอ้เหี้ยแต่ค่าจูนเหี้ยจริงตีมันมัน มันโอ้โหไอ้เหี้ยมันแบบ เหี้ยจริงนะเว้ยกูบอกเลยค่าจูนเนี่ย
ขอบคุณน้องชีครับที่ซ้ำมาหกเดือนครับมันไม่เชี่ยมันขับได้มันปกติถ้าขับแล้วรถมันออกมาปกติเลย ก็ไม่เห็นหรอกว่าขับไล่ตามลุงปกติทุกอย่างปกติหมดมีว่าต้องฝืน
ไม่ใช่กูแค่บอกว่าค่าจูนมันเหี้ยไง
อ๋อมันไม่เฮี้ยหรอกเป็นแค่รถคันนี้
คือเนี่ยผิดสูตรหมดเลยนะจากที่เคยจูนมาทุกคันอะมันไม่ใช่ค่าค่าจูนนี้ด้วยซ้ำเว้ย
ใช่เหรอ
บอกให้ใช่มันไม่มันไม่ใช่ตรงนี้
ขอบคุณน้องชีครับที่สร้างมาหกเดือนครับผมครับน้องชี
ตอนนี้มัน มันคน มันคนละอันไปแล้วตี
ครับรับเงินธนาคารขอบคุณมากครับแล้วแล้วผม อัดตรงคงตังบังตองโกลังกังตังเล่งเก่งไตลองแต่งกังตังลังตังโกอันดาดาบังลังลองเต็งกัง มันปกติตรงไหนวะกูก็จูนเขาปกตินะคนอื่นเขาทำได้สองห้าสองหกไม่ใช่เหรอวะ คนอื่นเขาทำได้สองหกแต่พี่อะทำได้ถึงสอง สองหกทำได้ ทำได้คิดว่าน่าทำได้เพอเบิร์คันนี้ก็สองหกถ้านั่งคนเดียวลุงต้องลองนั่งคนเดียวดูนะ
ไปเรียกบางมาลองดิ ไปเรียกบางมาลองดิ
ลุงต้องเรียกไม่ได้ลุงลุงต้องลองนั่งคนเดียวดูเนี่ยเห็นปะสองห้าเนี่ยเห็นไหม
เอ๋ ใช่
เออ
ไม่คืออันเนี้ยคือสูตรใหม่เลยนี่คือสูตรใหม่เลย
เออก็ดีไงก็ดีเลยไง
อันเนี้ยมันอันเนี้ยมันคือสูตรใหม่ ไอ้รถที่เราเคยจูนกันสามสี่หรือว่าเฮียอะไรมันไม่ใช่ค่าจูนนี้
ใช่ไม่ใช่ค่านี้อ่าถูกไม่ใช่ค่านี้มันใช้ได้กับรถคันนี้
หรือว่ามันเป็นเพราะค่า เอาอันเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่รถคันนี้ใช่ใช่รถคันนี้คันเดียวโอ้เพิ่งมารู้ตอนที่แบบ
โอ้ยสัตว์ ไม่เอาเอาง่ายๆว่าต่อต่อให้กูเสียไปอีกประมาณห้ากล่องกูก็ไม่ได้สูตรจูนนี้กูบอกเลย
รู้สึก อ่าใช่ถ้าเพราะลุงไม่เราจะไม่กล้าถูกต้องไหมเรารู้สึกว่าเราจะไม่กล้าเออ
ใช่เราจะไม่รู้ ไม่คือมันไม่กล้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นคือสูตรจูนนี้
รับเกรดซีครับ
อ่าใช่เราจะคิดว่ามันจะเสียแน่ๆแต่อัวอัวมองว่าอัวอัวคุมได้อัวก็เลยนี่ไง
ลองเอาไอ้บางมาดิ ลองไอ้บางมาลองดิ
อยู่ไหนอะบังอะ บังอยู่ไหนล่ะนะ บังลุงเขาเรียกให้ไป test รถบัง
เป็นแฟชั่นเหรอผมไม่เคยเห็นอ่ะ
ลุงเขาเรียกไป test รถลุงเขาเรียกไป
ว่าไง
test รถไปเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เหมือนคนเลยครับ
คูดกระเป๋าอะไรคูด
แฟชั่นใหม่เหรอครับ
กระเป๋าห้าสองสี่ห้าร้อยยี่สิบสี่
ไม่ใช่แฟชั่นใหม่เหรอครับที่หลังอ่ะ
ใช่ค่ะไม่ใช่
ไหนอะเอาไปใช่
อ๋อเนี่ยเห็นเขาแบบติดติดอ่ะวิ่งแล้วก็ติดไปด้วยอ่ะ
หุ่นขี้ผึ้งบางทราย อันนี้หุ่นขี้ผึ้ง
โอ้โหกี่พึ่งเหรอ
จันทบุรี ใช่ใช่เป็น
ใช่
นี่
แฟชั่น
ครับไม่ใช่ครับ
รุ่นไหนเนี่ย
เอาใส่ถ่านด้วยนี่ดูดิ
เหล็กโพเอา
คนครับคนครับ
ย่อง
ห้า
มีเสียง
ได้ด้วย
เซตพี่
ด้วยอ่ะ
สามเอ้ยรับเหล็ก
แต่สัมผัสเทสลาก่อนโดนรีทอยมันดีกว่าหรือรู้สึกเวว่าเทสลาที่นาให้อันนั้นพี่จูนเอง
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็ได้เอามาเหอะ
เขาให้มาแต่พี่เป็นคนจูนแต่เป็นสูตรเก่า เป็นสูตรเก่า
โหเสียงดังฟังชัดจังเลยอ่ะ
ตีวุฒิดีกว่า เรียกลูกมาตีวุฒิ
พี่จอนเรียกกระเป๋าอะไรพี่
ของให้สิบด้วยครับพี่จอน
เก็บ เก็บของ
อ่าเหมือนกัน
ไม่เอาร้อยทีนะพี่นะ
เหมือนกันน้องชายเหมือนกันไม่มีอะไรเลย
ถือว่าน้องขอ
แต่แค่คันใหม่เร็วเร็วกว่าแค่นั้นเอง
ร้อยที่ไปแล้วสองสองพี่